สุขนะครับ
เดี๋ยวขั้นตอนจะฉีดช้าๆอย่างไม่เจ็บเลยนะครับเพราะใช้เข็มเล็กมากนะครับ
เนี่ยครับที่หมอยงได้โชว์ให้กับท่านผู้ชมดูสดๆในขณะนี้นะครับ นี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ
นับหนึ่งสองสามเลยนะครับสามสองหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฉีดวัคซีน ทางหมอยง <laughs> หมอยงผู้วรพันธ์นะครับเป็นผู้ฉีดให้กับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะมีหมอหนึ่งท่านที่เป็นคนฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์
ครับขอกราบขอบพระคุณ ตรีนะครับและท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านต่อไปครับ
แล้วก็มีพยาบาลผู้ช่วยนะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะฮะ
ขอเชิญท่าน ท่านรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะ นะครับ
ต่อไปจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ฉีดเป็นเข็มที่สอง โดย
นายสาธิตปิตุเตชะนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย
วัคซีนเข็มต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีทุกท่านได้กรุณาเป็นสักขีพยานในวันนี้ ในรอบที่สองด้วยครับ เดี๋ยวรอบรอบที่สามก็จะเป็น ท่านรัฐมนตรี ท่านเฉลิมชัยกลับแล้วใช่ไหม อ๋อครับครับครับก็รัฐมนตรีท่านอิทธิพลต่อเลยครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นายสาธิตปิตุเตชะ นะก็ กำลังจะเป็นผู้รับวัคซีน
วัคซีนนี้เป็นวัคซีนที่มีความปลอดภัยสูงมากนะครับ
คนที่สองนะครับ
กระบวนการการให้วัคซีนของทุกโรงพยาบาลเป็นกระบวนการที่
แล้วหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับ
มีลำดับขั้นตอนที่เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย
ก็จะเป็น
ทั้งก่อนและหลังฉีดนะครับ
นายอิทธิพลกุลปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
หลังฉีดนั้นเราจำเป็นจะต้องสังเกตการณ์ภายในโรงพยาบาล สามสิบนาทีเนื่องด้วยเป็นวัคซีนใหม่ที่เราเพิ่งใช้นะครับแต่ทั่วโลกใช้มาแล้วมากกว่าสองร้อยโดสนะครับสองร้อยล้านโดสนะครับ
ยังมีพ่ออยู่ใช่ปะ ไม่ไปตรงนู้นไม่ได้เหรอ
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการฉีดของ นายสาธิตปิตุเตชะนะครับ
โปรดสังเกต สีหน้านะครับไม่มีความรู้สึกอะไรใดขึ้นเลย
<laughs>
นะครับไม่เจ็บนะครับ ชัดเจน เจ็บไม่เจ็บครับท่านครับ
ท่านผู้ชมครับ
ไม่เจ็บเลยนะครับท่านครับโอ้
อืมดีมากเลย